ฉันจะไม่ปล่อยให้แกคลาดสายตาไปตอนนี้พวกนั้นน่ะไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ต้องรอดชีวิตมาได้แน่แต่ว่าถ้าปล่อยให้แกไปจากที่นี่ แกก็จะไปฆ่าพวกพ้องของฉัน ดังนั้น ฉันจะไม่ปล่อยให้แกคลาดสายตา ขอบใจเจ้ามากข้าตั้งใจว่าจะพูดแบบนั้นอยู่พอดีละชะเอิงเงยพอดีพอดีเดี๋ยวคอยดูนะชีวิตหวนคืนเผาผลาญ ดูดซับ กลับมาเหมือนเดิม
บอกแล้วไงว่าจะไม่สนจะสัตว์กินพืชเอากุญแจของแกมาได้แล้วไปไม่ทันก็เท่ากับแพ้นั่นแหละวิชาสองดาบ สองฟาดฟันไม่รู้สิ นกหูเล่นบ้าแล้วแกอยู่อ่ะนี่แกตั้งใจจะสู้หรือเปล่าเนี่ย ข่าวสารกับสถานการณ์จะไม่ตรงกับรายงานที่ได้รับมาที่แจ้งเข้ามาว่าทหารบาดเจ็บแค่ห้าคนก็คิดแล้วว่าเป็นไปไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนับตั้งแต่ก่อตั้งรัฐบาลโลกชายที่สามารถบุกเข้ามาถึงหน้าบ้านของรัฐบาลได้ขนาดนี้
อ่างอาบน้ำที่ตกมาจากฟ้าช่วยแก้พันธนาการให้เพราะถูกน้ำร้อนละมั้ง ที่สำคัญกว่าคุณนามิ
แอบปิ๊งผมเขาให้แล้วใช่ไหมล่ะครับเอ้ยเย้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 
ยังมีชีวิตอยู่ก็พอ ไม่ว่าใครก็มีเรื่องที่ทำได้และทำไม่ได้อยู่นะ
สมแล้วล่ะ <laughs> คุณลูฟี่คุณโซโล่ได้เจอกันตั้งนานจำผมได้ไหมครับผมเองครับโคบี้ไงจำได้หรือเปล่าครับ โคบี้คนนั้นล่ะครับ โคบี้คนที่ขี้แยไม่เอาไหนคนนั้นล่ะ
นึกไม่ฝันมาก่อนเลยจริงๆว่าพวกโจรสลัดจะบุกเข้ามาถึงที่นี่ ก็คงงั้น จิตที่เต็มเปี่ยม จิตที่เหมือนกับสัตว์อสูรผู้ชายที่น่ากลัวแต่ว่าชาดาบของฉันเองก็จัดได้ว่าเป็นที่หนึ่งในกลุ่ม ซี พี ไนน์ ล่มไปอีกหนึ่งดินแดนอย่าดีใจกับชัยชนะนี่คือสงครามนี่อะไรขอออกไปรับลมหน่อยจงมีชีวิตอย่างที่ต้องการลูฟี่ยุคสมัยและเวลาจะนำพาเอาความบังเอิญและความตั้งใจมาพบกันเพื่อถามกับโลกใบนี้
ยอมไม่ได้ผู้มีพลัง ทั้งๆที่มีศัตรูอยู่ตรงหน้าแต่ยังกล้านอนแช่อ่างอาบน้ำอีกนะ แช่ครึ่งตัวแบบนั้นออกแรงเต็มกำลังไม่ได้แน่นี่เธอทำอะไรกับฉันกันแน่คนที่ทำให้ซันจิคุงกลายเป็นแบบนั้น คือผู้หญิงคนนี้แน่นอน เดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดู พลังของเพอร์เฟกต์กระบองคุริมะ
แต่ถึงจะไปที่ห้องเมื่อกี้นี้โคโรบินก็ไม่อยู่แล้วเพราะลูจีพาตัวไปที่ประตูแห่งความยุติธรรมแล้วแล้วก็หัวหน้าด้วยป้าป้าเผลอพูดไปอีกแล้วช่างเถอะบอกแค่ว่าไปที่ไหนแต่ยังไม่ได้บอกว่าไปยังไงพวกเรา ซี พี ไนน์ ไม่ปล่อยให้ผ่านไปหรอก
น่าสนใจจริงๆโซโลคุงระหว่างคุณยีราฟกับคุณหมาป่าเนี่ยนายคิดว่าใครเป็นฝ่ายที่เก่งกว่ากันนะฮะนายไม่อยากรู้บ้างหรือไงอ่ะงั้นเหรอฉันก็นึกอยู่แล้วว่าโซโลคุงก็อยากดูพวกเขาสู้กันนะตรงนี้ให้ฉันเป็นคนจัดการเถอะนะ
ฮะ
ในสายตาของโซโลคุงยอดนักดาบอดีตนักล่าโจรสลัดแห่งกลุ่มโจรสลัดลูฟี่คาดการณ์ว่า
ขีดความสามารถที่ทัดเทียมกับผู้ใช้วิชาหกรูปแบบ เหมือนเป็นคนละคนกับตอนที่เจอที่คฤหาสน์กาเลล่าเลยทีเดียวไอ้น้ำที่ระเหยออกมา ร่างกายที่เปลี่ยนเป็นสีแดงมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับร่างของผู้ชายคนนี้ใบมีดโกนที่แท้ก็เหมือนกับการโดบยานี่เอง ก่อนทิชจะมาเรียกว่าหัวหน้าอะไรเอาป่านนี้ นั่นมันเป็นคำพูดที่เอาไว้ใช้แสดงความเคารพนับถือ อย่ามาทำบ้าๆกับฉันเออฉันเองฝากตัวด้วยนะทิชเลิกถามอะไรไร้สาระได้แล้วนะ ตัวแกที่ใช้ชีวิตมามากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวมีเหรือที่จะไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้
บ้าจริง ทั้งๆที่ตอนนี้ต้องรีบหาโคล่ามาเติมพลังอยู่แท้ๆมีดีแค่หนีไวอย่างเดียวหรือไงกันไงล่ะไอ้ขี้ขลาด ไม่หนีต่อแล้วหรือไง หมัดของแกเนี่ยปวกเปียกยวบยาบจริงๆ <laughs> แกเป็นคนมาเองเหรอ <laughs> ไอ้งี่เง่าที่ยิงธงของรัฐบาลสินะฝีมือในการซุ่มยิงก็นับว่าไม่เบาเนี่ย <laughs> โทษทีโทษทีซัดไปครึ่งครึ่งกลางกลางๆโทษทีนะเจ็บใช่ไหมล่ะ <laughs> ทำไปได้ได้พวกนี้ ไอ้ดูสิข่าวพวกบวกฟางนั่นเห็นว่าถล่มเกาะตุลาการสเละแบบที่ข้าหัวพุ่งกระฉูดแน่ๆเลยแน่นอนฉันต้องไปอยู่แล้ว <laughs> เอาล่ะเตรียมเอาเรือออกได้มีเรื่องให้สนุกอีกแล้ว ที่นี่มีเมืองตั้งอยู่ด้วยเหรอเนี่ยงั้นเหรอ เอ้ยถ้าเลือกได้ขอลอยไปเกยฝั่งบนเกาะที่ไม่มีคนดีกว่าถึงจะจ้องแบบนั้นก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะตอนนี้ขาของฉันกำลังเจ็บอยู่ก็เลยต้องอยู่นิ่งๆไปก่อน
เตอร์คอลการโจมตีนั่นมันถูกหันใส่ พวกพ้องที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานยิ่งฉันปรารถนาที่อยากจะอยู่กับทุกคนมากเท่าไหร่ ชะตาของฉัน ก็ทำร้ายทุกคนมากเท่านั้น ตัวฉัน ถึงจะเดินหน้าออกทะเลยังไงก็มีศัตรูที่ฉันทำอะไรมันไม่ได้อยู่ศัตรูของฉัน ก็คือโลก ครบสามนาทีแล้วเหรอเนี่ย สำเร็จจับมันขังไว้ได้แล้ว ซีพีนายกับนายกุ้ยนี่แล้วก็นะฉันกับลูฟี่เนี่ยยังไม่ได้ให้อภัยนายหรอกนะจะบอกให้ ที่อุซปต้องออกจากกลุ่มไป ทั้งหมดก็เป็นเพราะนายนั่นแหละ รู้สึกเหมือนมีคนบอกว่าจะไม่ปราณีนี่นะหรือว่าอันนั้นฉันเข้าใจผิดไปเองเหรอ <laughs> งั้นก็บุกเข้ามาซะสิ ไม่จำเป็นต้องรีรอ การต่อสู้ได้เริ่มไปแล้วนะ จะบอกว่าฉันมีแต่ช่องโหว่เต็มไปหมดอย่างนั้น
มันมีอำนาจทางการทหารมากพอที่จะพลิกยุคสมัยได้เลยทีเดียว และเจ้าพวกงี่เง่าที่คิดจะมาแย่งชิงตัวเธอไป ถ้าจะสามารถกำจัดพวกมันได้อย่างสิ้นซากแล้วก็ ต่อให้พวกทหารต้องตายอีกสักกี่พันคน มันก็เป็นเพียงแค่การเสียสละที่ช่วยไม่ได้เพื่ออนาคตที่รุ่งเรืองยังไงล่ะ